คุณหนูสลับตัวตอนที่สอง หลังจากจัดงานเลี้ยงเมื่อวาน วันนี้ต้องมาเดินสายต่อ กับธุรกิจ ของครอบครัว ธุรกิจโรงพยาบาล ยานนท์มาพร้อมกับ พี่ชาย อย่างกายวิทย์ และปู่ศรีชัย ตึกใหญ่เหมือนโรงพยาบาลอยู่บ้าง แต่ตึกเล็ก กลับเหมือนบ้านพักคนชรา เพราะผู้ป่วยที่นี่ทุกคนเป็นทหารและตำรวจที่เกษียณอายุแล้ว อยู่ในชุดลำลอง แถมด้านหลังมีสนามกอล์ฟ ไม่เหมือนบ้านพักชราตรงไหน จะไม่เหมือนตรงก็ที่ว่า มีหมอและพยาบาล วัยหนุ่มสาวที่แข็งแรง หลังจากฟังผู้เป็นปู่อธิบาย ว่าที่นี่ หลายคนเป็นเพื่อนของเขา และที่พามาก็อยากให้ทุกคนรู้จัก เพราะบางคนไปที่งานเลี้ยงไม่ได้ ไม่ใช่แค่ มาแนะนำให้รู้จัก แต่เป็นการทดสอบมากกว่า แค่ได้ตำราฝังเข็มแพทย์แผนจีนไป ก็เริ่มทดสอบแล้ว มาถึงก็เริ่มจากคนที่เป็นโรคหัวใจ หลังจากฝังเข็ม ก็ดีขึ้น ไม่แค่ดีขึ้น แต่ไม่รู้สึก ถึงการเจ็บหน้าอก นี่มันดีจน นายพลรังสีถึงกับเอ่ยปาก ไม่แค่เอ่ยปาก แถมยังตกรางวัลเป็นทองคำแท่ง ทำเอาชยานนท์ ถึงกับตาโต นายพลคนนี้ร่ำรวยจริงๆ อาจไม่แค่ร่ำรวย ถ้ารักษาอย่างต่อเนื่อง อีกไม่นานคงรวย ปู่ศรีชัยถึงกับได้หน้า บอกว่าไม่แค่รักษาคนได้ยังถอนพิษได้ด้วย พิษจากตระกูลปวรัตน์ และรวมถึง ทำอาหาร อร่อยได้สุดยอด และนั่นแหละ ทำให้ชยานนท์ ต้องทำมื้อกลางวันให้กับทุกคน ไกรวิทย์ ถึงกับหัวเราะ ไหวไหมยานนท์ ไหวครับ ถ้ามีอะไรพี่ช่วยก็บอกนะ อย่าให้คุณปู่เสียหน้าได้ ครับ ไม่ได้มีแค่บรรดาปู่ๆในโรงพยาบาล มีแขกที่ไม่ได้รับเชิญมาด้วย นั่นคือจักรพรรดิ จักรพรรดิ มาเยี่ยมปู่ของเขาที่โรงพยาบาล พอรู้ว่ายานนท์อยู่ที่นี่ ก็รอที่จะทานมื้อกลางวัน ทำให้ศรีชัยถึงกับยิ้มไม่หุบ จักรพรรดิเป็นคนเข้าถึงยาก มาที่นี่ แถมรอทานมื้อกลางวัน ก็ถือว่าคุ้มค่า ไม่เสียแรงที่พายานนท์มาด้วย ยานนท์เองก็คิดไม่ถึง ว่าจะได้เห็นจักรพรรดิที่โรงพยาบาล เขาคนนี้ เป็นที่น่ากลัวในวงธุรกิจ ขึ้นชื่อว่าโหด หากใครทำให้เขาไม่พอใจ ก็จะหายไป ก็จะถูกลบชื่อ หายไปทั้งครอบครัวในชั่วข้ามคืน นี่คือความโหดร้าย ที่เล่าต่อกันมา แล้วชยานนท์ก็เชื่อ ก็แค่ทำอาหาร คงไม่ได้ทำอะไรให้จักรพรรดิไม่ถูกใจหรอก แต่อาหารมื้อนั้นทุกคนชอบมากและเอ่ยปากชม แม้แต่จักรพรรดิเอง ก็เอ่ยปากชมเช่นกัน ทำเอาชยานนท์ ถึงกับใจไม่ดี ตายแล้ว ผู้ชายคนนี้ชมฉัน มันจะดีหรือไม่ดีกันแน่เนี่ย คนอื่นชมยังพอว่า แต่ผู้ชายคนนี้ มีอะไรหรือเปล่ายานนท์ พี่ไกลคือผมรู้สึกไม่ค่อยดี ขอ ออกไปสูดอากาศข้างนอกหน่อยนะครับ กินให้อิ่มก่อนสิ ผมอิ่มแล้วครับ อืม ถ้างั้นก็อย่าเดินไปไกลล่ะ ครับ พอยานนท์เดินออกมา จักรพรรดิ ก็เดินตามมาข้างหลัง เขากำลัง จะกลับพอดี ยานนท์ ถึงกับเหงื่อแตก คุณคุณจักรพรรดิ ฉันจะกลับแล้ว อาหารมื้อนี้อร่อยมากจริงๆ ขอบใจนะ ไม่เป็นไรครับ แล้วคุณก็ขอบคุณผมไปแล้ว ถ้ามีโอกาส หวังว่าเราคงได้เจอกันอีก ขอช่องทางการติดต่อหน่อยได้ไหม ให้ตายเถอะ เขาขอเบอร์ฉันเหรอเนี่ย ฉันจะทำยังไงดี ให้หรือไม่ให้ ถ้าไม่ให้แล้วไปขัดใจเขา หายไปชั่วข้ามคืน ก็ตายนะสิ เพิ่งจะได้เจอกับครอบครัว ให้ดีหรือไม่ให้ดี ให้ไปก็แล้วกัน เป็นไงเป็นกัน ในเมื่อเขาขอ ได้ครับ หลังจากแลกเบอร์กัน จักรพรรดิก็ไป ชยานนท์ถึงกับ ถึงกับยกมือทาบอก รอดตายแล้ว รอดตายแล้วจริงๆ เขาตัดสินใจถูก ยานนท์ เออ พี่ไก มีอะไรหรือเปล่า ทำไมหน้าซีดแบบนั้น ไม่มีอะไรครับ เพียงแต่ เขาคนนั้นน่ากลัวเกินไปแล้ว จักรพรรดิ ครับ พี่ชาย สนิทกับเขาไหมครับ ยังพี่จะไปสนิทอะไรกับเขาได้ อย่าว่าแต่สนิทเลย เข้าถึงยังยาก ครั้งแรกที่ได้คุยกับเขา ก็ตอนงานเลี้ยงต้อนรับเรานั่นแหละ แล้วทำไมเขาถึงมางานเลี้ยงต้อนรับผมล่ะครับ นั่นสิ พี่ก็แปลกใจเหมือนกัน แต่จะว่าไป เขาก็ไม่ได้ไปแค่งานเลี้ยงต้อนรับเราเท่านั้นนะ เขาก็ไปงานเลี้ยงต้อนรับของพาณิชย์ด้วย แบบนั้นก็แสดงว่า เขาอาจ อยากร่วมมือทางธุรกิจ กับครอบครัวทั้งสองฝ่าย เป็นไปได้ ชยานนท์ก็ฉลาดเหมือนกัน พูดแค่นี้ ก็มองออกแล้ว มีความเป็นไปได้สูงที่จักรพรรดิจะร่วมลงมือกับตระกูลใดตระกูลหนึ่ง หรือไม่ก็สองตระกูล ไม่ว่าตระกูลไหนก็ล้วนแล้วแต่เป็นผลดี หลังจากมื้อกลางวัน ชยานนท์ถูกส่งกลับมาก่อนพร้อมกับคนขับรถ ในขณะที่อยู่บนรถก็เปิดโน้ตบุ๊ก เห็นหุ้นของตระกูลปวรรัตน์ตกควบ หลังจากงานเลี้ยงต้อนรับของเขาเมื่อคืน หุ้นตกขนาดนี้ ทางปวรรัตน์คงปั่นป่วนน่าดู แต่ที่น่าแปลกคือหุ้นของฉัตรพิสุทธิ์กลับขึ้นพรวดพรวดแบบพุ่งไม่อยู่ มันเกิดอะไรขึ้น คงไม่ได้เป็นเพราะฉันหรอกนะ และในตอนนั้นเองละวีพี่ชายคนก็โทรมาหาบอกอย่างดีใจ ว่าตอนนี้หุ้นขึ้นพรวดพรวดเป็นเพราะชยานนท์ด้วยสาเหตุนี้ชยานนท์จะได้หุ้นของโรงพยาบาล สิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับร้านดอกไม้ในสาขาอีกหนึ่งร้าน ชยานนท์ดีใจมาก แทบอยากร้องกรี๊ดออกมา เพราะตอนอยู่ปวรรัตน์ได้เพียงเงินเดือน ทั้งทั้งที่สองตระกูลก็ทำธุรกิจที่ค่อนข้างเหมือนกัน คือธุรกิจโรงพยาบาล เอกชน เพียงแต่ของปวรรัตน์มีมหาลัยแพทย์เอกชน ต่างกันที่ครอบครัวใหม่มีโรงงานผลิตยาและร้านดอกไม้ชื่อดังหลายสาขา นี่คือความแตกต่าง ดีใจยังไม่ทันหาย รถก็หยุดกระทันหัน เกิดอุบัติเหตุข้างหน้าทำให้ชยานนท์รีบลงจากรถ มันไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่มันเป็นการลอบยิง จนรถเสียหลัก และพุ่งชนข้างทาง รถคันนั้นคือรถของจักรพรรดิเป็นเขาได้ไงเนี่ย เอาไงครับคุณหนู รีบไปช่วยก่อนครับ คนขับรถอย่างละอองวัยแปดสิบเข้าไปประคองคนที่ติดอยู่ในรถ ในขณะที่ชยานนท์เข้าไปช่วยจักรพรรดิทั้งสองคนรีบประคองผู้บาดเจ็บออกมาจากรถ ทันทีที่ออกมาจากรถ ก็ทำให้ชยานนท์ถึงกับโล่งอก พวกเขาแค่ถูกยิง แถมไม่โดนจุดสำคัญอีกด้วย จักรพรรดิมองหน้าชยานนท์ทำไมเป็นเรา คือผมจะกลับบ้าน แล้วบังเอิญ ขอบใจที่ช่วย คุณต้องรีบไปโรงพยาบาล ไม่ แค่นี้ ไม่เป็นไรหรอก เล็กน้อยเท่านั้น แต่คนของคุณ ฉันบอกว่าไม่ก็ไม่ไง งั้น ให้ผมทำแผลให้พวกคุณก่อน ลุงละออง ไปหยิบกล่องยามาที ครับคุณหนู เตรียมพร้อมขนาดนี้เลยเหรอ ก็ฉันเป็นหมอ ฉันก็เตรียมพร้อมทุกเมื่อ ไม่อยากรู้ว่าเป็นหมอด้วย ก็แค่มือสมัครเล่นเท่านั้นแหละ พอรู้เรื่องยาบ้าง ไม่ได้เรียนจบจากมหาลัยหรอก อืม เข้าใจแล้ว จะวางท่าไปทำไม เก๊กอยู่ได้ เลือดจะไหลหมดตัวอยู่แล้ว ยังดื้ออีก ถ้าไม่ติดว่า เห็นแล้วไม่ช่วย กลัวตามมาเอาคืน จะปล่อยให้กลับไปในสภาพแบบนี้เลย หลังจากส่ง ชยานนท์ก็เขียนใบสั่งยา ฝากไว้กับคนของจักรพรรดิ จักรพรรดิมองใบสั่งยาที่อยู่ในมือ กินได้จริงเหรอ คุณชยานนท์ฝากไว้ครับ หรือว่าจะทิ้งไปดี ไอ้ช้าง แกคิดว่ายังไง ให้ผมลองก่อนก็ได้ครับนาย แต่ว่าคุณหนูน่าจะเก่งจริง ขนาด นายท่านที่อยู่ที่โรงพยาบาล ก็ยังเอ่ยปากชมกันไม่หยุด ผมว่าคุณหนูเก่งจริงครับ ก็ได้ จัดยามาตามนี้ ครับ นาย เมื่อชนานนท์กลับมาบ้าน และระวีที่มารอน้องชายเห็นเลือด ที่เปิดตามเนื้อตามตัวของชยานนท์ก็ตกใจ เกิดอะไรขึ้น ไม่มีอะไรครับพี่ชาย เลือดทั้งนั้น ลุงละอองเกิดอะไรขึ้น ไม่มีอะไรจริงๆครับ คุณหนู เจอรถประสบอุบัติเหตุนะครับ รถคันนั้นเป็นของคุณจักรพัฒน์แย่แล้ว เราไม่ได้บาดเจ็บใช่ไหมยานนท์ เออ ไม่ครับ มาให้พี่ดูก่อน ยานนท์ถูกจับหมุนซ้ายหมุนขวา ให้ตายเถอะ บอกว่าไม่เป็นไรจริงๆระวีก็ไม่เชื่อ พี่ชาย ผมไม่เป็นไรจริงๆ หมอนั่นคงถูกเล่นงานสินะ พี่รู้ ใช่ หมอนี่ เขาโดนลอบฆ่าทุกวัน ทุกวัน จะมีสักกี่คน ที่โชคดีเหมือนเขาเนี่ย มันน่าจะโชคร้ายมากกว่านะยานนท์โชคดีสิ จะมีใครที่แค้นเขาได้ขนาดนี้ คงไม่ได้มีคนเดียวแน่ๆ ใช่ น้องคิดถูก แล้วเขาเป็นยังไงบ้าง ถูกยิง แต่ไม่โดนจุดสำคัญไม่เป็นอะไรมาก อย่าบอกนะ ว่าไปส่งเขามา ชยานนท์พยักหน้า ไม่ให้ไปส่งแล้วจะทำยังไง มันเลี่ยงไม่ได้จริงๆ ที่หลังก็อย่าทำแบบนี้อีก เลี่ยงได้ก็เลี่ยง ผมก็อยากจะเลี่ยง ผมก็ไม่อยากตายนะครับ โอเค เรื่องนี้ อย่าบอกคุณพ่อและคุณปู่ได้ไหมครับ ได้ แต่พี่ว่าอย่าปิดดีกว่า ยังไง พวกเขาก็ต้องรู้อยู่แล้ว ครับ ไม่ปิดก็ไม่ปิด หลังจากคุยกับพี่ชาย พี่ชายก็กลับไปที่บริษัท ยานนท์ขึ้นมาบนห้อง เพื่ออาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ โดยมีป้าสาลีเดินตามขึ้นมาติดๆ วันแรกที่เจอเธอ คิดว่าเธอเป็นแม่ เพราะตอนที่ไปรับ เธอไปกับพ่อ ที่แท้ เธอก็เป็นแค่แม่บ้าน คุณหนูเกิดอะไรขึ้นคะ เลือดนี้มาจากไหน หรือว่าไปมีเรื่องกับใครมา ไม่ได้มีเรื่องกับใคร แค่เจออุบัติเหตุนิดหน่อย ทำไมไม่สำรวมซะเลย มีหน้าล่ะ ตระกูลประวรรัตน์ถึงได้ส่งตัวคุณกลับมา เขาไม่ได้ส่งตัวผมกลับมา แต่ผมมาเอง ที่นี่คือบ้านของผม ถ้าป้าไม่มีธุระอะไรแล้วเชิญออกไปก่อนได้ไหมครับ หวังดีแท้ๆ มองเป็นประสงค์ร้าย ขอบคุณมากครับ แต่ไม่จำเป็น อวดดี เธอพูดเบาๆในคำสุดท้ายก่อนที่จะเดินออกไป เธออาจเป็นบุคคลสำคัญของคนในบ้าน ชยานนท์จึงไม่อยากมีปัญหา อะไรยอมได้ก็ยอม แค่คำพูดไม่กี่คำ ทำร้ายเขาไม่ได้หรอก อย่างมากก็แค่เจ็บใจ